อยากกินแอปเปิ้ลนะวันนี้อยากกินแอปเปิ้ลฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยแอปเปิ้ล นะอะไรหรอก เงียบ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 ฮ่าฮ่าฮ่าอร่อยมากเลยฮะ อะไรวะนั่นอะ สมอง อยากกินสมอง ดูท่าฉันคงต้องเปลี่ยนแปลงนิดนึงก็แหละ เฮ้ย นี่คือการเปลี่ยนแปลงนิดนึงของมึงเหรอเนี่ย ถูกต้องแล้ว ฝากไว้ก่อน หัวหน้า กระเจ้าจะเกิดอะไรวะนั่นน่ะ ปล่อยล่อมันมาเลยลูกน้อง โอ้ชิป กูว่าต้องใช้อาวุธลับแล้วแหละ เอาปืนยิง เงยเห็นเป็นหน้าไม้ปกติแต่เดี๋ยวดูสิ่งที่มันมหัศจรรย์นะ ไม่เป็นไรยิงพลาด แกฆ่าฉันได้ยังไง ต้อง หัวหน้า เอาหัวหน้ายา ซอมบี้มาแล้ว เฮ้ย ดี แค่นี้ เอาคนก่อนเออไอ ความมือพิเศษ จะไปกัดมันอยู่นี่แหละ แต่ฉันยังไม่ตาย ตาย ตายละ แล้วก็ ตามไม่กัน ปี โอ้ยเหลือแต่โครงกระดูกเอง เขา
คนเดียวคน
ใช่
ชิวนะ
ค่ะ
จะหล่นลงในคอกเลยคน
แล้วเพื่อน ว้า ตายคาที่
มันโดนหัวแล้ว
ตายคาที
อ๋อ เดี๋ยวนะเราทำก่อน
่ อ่าเฮือ อัดคลิปวิดีโออยู่ เฮ้ยเพื่อนฉันตายแล้ว ฉันเหลือคนเดียวแล้วสินะย่า
โอ้ย
ย่า แต่ว่าต้องจัดการเองแล้ว เพื่อนฉันตายหมดต้องชำระหนี้แค้น โอ้
เย็นไหมเย็นไหม ฮะ
ได้ Hello Hello motherfucker เอา มา ชาร์จกระสุนละ Hello motherfucker ต่อไปก็หัวแกสินะ Hello ยังกันอยู่ฮ่าฮ่า ของเข้า ยังไม่ลึกเท่าไหร่ ฉัน ได้ ฮ่าฮ่าฮะอันนี้ กู อ่าอ่าอ่าแล้วอันนี้ล่ะ อ่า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  ก็คือ กลางเลยอะ บาย ไม่ตาย ฉันไม่ตาย นี่คือหัวหน้าซอมบี้ของแท้ ฉันแค่มาดูลูกน้อง แต่ ตาย หัวหน้า แต่รองหัวหน้ามาทำพลาดก็เลยต้องมาจัดการเอง ฮ่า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  แต่ฉัน แต่ฉันเทพเกินไปนะ ไม่ ไม่ ไปไม่ได้ เออเออ ยิงทิ้งเลย โอเคใช้ปืนปืนปกติฆ่ามันเลยแล้วกัน ของแท้ว่ะ ตาย แต่ถ้าตัวเล็กขนาดนี้ อ๋อ เฮ้ยแต่ไม่เจ็บชิบหายเลยว่ะ เฮ้ย เอ้ย กูกลายเป็นซอมบี้แล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวกูฆ่าตัวเอง โอเคถึงเวลาฆ่าตัวตาย อ้าวไม่ได้เป็นซอมบี้ ไม่ แต่กู โอ๊ยไม่ยังมีชีวิตรอดอยู่แต่ไม่โอ๊ยอีนี่เสียนตำหน้า เสียนตำหน้าเสียนตำหน้าเอ้ยเอาออกดิโอ๊ย เย้จะเป็นผู้รอดชีวิตเย้จบแล้วจ้า ตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้บ๊ายบาย